ยูโรครั้งนี้ยังไหว ไปกันต่อ เหลืออีก 2 นัดเท่านั้นนะคะสำหรับศึกยูโรก็จะเป็นรอบรองที่เนเธอร์แลนด์จะต้องเจอกับอังกฤษ แล้วก็นัดชิงชนะเลิศค่ะสำหรับคู่เมื่อคืนนะคะ โอ้โห กระทิงอย่างดุค่ะ เข้าไปรอชิงเรียบร้อย โดยเกมเมื่อคืนก็เป็นฝรั่งเศสค่ะที่นำก่อนด้วยนะคะ แล้วก็ทางด้านของสเปนเนี่ยได้ประตูตีเสมอจาก ลามินยามาลเจ้าเด็ก 16 โอ้โห บอกเลยว่าโคตรสวย perfect มากสำหรับลูกยิงของยามาลนะคะ ก็ทำสถิติเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่ยิงในยูโรด้วยนะคะ บอกเลยว่า คนนี้ของแท้ ที่สำคัญเลยประตูนี้ทำให้สเปนกลับเข้าสู่เส้นทางอีกครั้งนะคะ ได้ประตูตีเสมอไม่ถึง 4 นาทีทางด้านของสเปนก็ได้ประตูขึ้นนำเป็น 2 ประตูต่อ 1 ก็เป็นประตูจากดานิโอโมคนดีคนเดิมนะคะ บอกเลยว่าลูกนี้ก็คือประตูชัยเลยนะ จบเกมค่ะเป็นทางด้านของสเปนนะคะ ที่เอาชนะฝรั่งเศสได้ 2 ประตูต่อ 1 แล้วก็ เข้าไปรอนัดชิงชนะเลิศเรียบร้อยแล้วค่ะโหสเปนปีนี้คือมาดีจริงๆ ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะคะ ก็เอาใจช่วยให้ไปถึงแชมป์ให้ได้นะคะ อ่ะเราก็มาดูกันนะคะว่า คู่คืนนี้ค่ะตี2นะคะที่เนเธอร์แลนด์จะต้องเจอกับทีมชาติอังกฤษ สิงโตคำรามคำรามว่าเมียว <laughs> อย่าดูแคลนอังกฤษนะคะทุกคน การเข้ามาถึงรอบนี้ได้ ถ้าไม่มีของจริงๆ เข้ามาไม่ได้นะ ไปเล่นของอะไรมาปะเนี่ย <laughs> สำหรับอังกฤษเนี่ยในรอบที่แล้ว โอ้โห เจอกับสวิตเซอร์แลนด์ ใครเห็นใครก็ว่าสวิตยำแน่ๆ แต่เป็นไงคะทุกคน เอาตัวรอดมาได้นะคะ ด้วยการเอาชนะจุดโทษนั่นเองค่ะ สำหรับอัศวินสีส้มค่ะเนเธอร์แลนด์ก็ทำผลงานดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ซึ่งในรอบที่แล้วเนี่ยเจอกับตุรกีนะ โดนตุรกีนำก่อนด้วยนะคะ1ประตูต่อ0แล้วก็พลิกกลับมาแซงเป็น2ประตูต่อ1แนวรุกถือว่ายังสุดยอดอยู่นะคะสำหรับนาวก็เลือกยากมากๆนะคะ เพราะว่าผู้เล่นของลิเวอร์พูลเนี่ยก็ไปอยู่ทั้ง2สโมสรเลยนะเนเธอร์แลนด์ก็มีกักโป เฟอร์กิลฟานไดนะคะที่เชียร์อยู่ แล้วก็ทางด้านของอังกฤษก็เป็นเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แล้วก็โจโกเมสที่ยังไม่ได้ลงนะคะ เอาเป็นว่า อ่ะใส่เสื้อมาสักขนาดนี้แหมเชียร์ฮอลแลนด์มั้ง ถึงแม้ว่าหลายๆ คนบอกว่าวันนี้อังกฤษเสร็จฮอลแลนด์แน่ แต่เอาจริงๆนะ นาวยังมั่นใจในอังกฤษ ยังมั่นใจในความโชค ความดวง ความแต้มบุญนะคะ เรื่องของคุณภาพนักเตะอังกฤษไม่แพ้ใครแน่นอนค่ะ แต่ว่าฟอร์มการเล่นก็ ค่อยดูกันอีกทีนึงนะคะว่าวันนี้ทางด้านของผู้จัดการทีมอย่างเซอร์แกเรธ เซาธ์เกตนะคะ วันนี้เขาจะมาจัดทีมในรูปแบบไหน อย่างที่บอกแล้วค่ะ ในรอบก่อนๆหน้านี้นะคะ ไม่มีใครคาดเดาได้ คู่ต่อสู้จับทางไม่ได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าพวกเดียวกันยังไม่รู้เลยว่ามาระบบไหนนะคะ โอเค วันนี้ฉันยังเชื่อใจในอังกฤษอยู่ และคิดว่า โอ้ยอะไรเนี่ย มันจะจบในเวลาไหมอะ คิดว่าอังกฤษจะยันเสมอเนเธอร์แลนด์ 1 ประตูต่อ 1 แล้วไปดวลจุดโทษ เหมือนเดิมค่ะ <laughs> ทุกคนคิดว่าไงคะ ลองคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ